ท่านประธานที่เคารพคะประเด็นที่ดิฉันจะอภิปรายในวันนี้คือเรื่องคดีเหมืองทองอัครา ซึ่งเป็นคดีที่อยู่ในความสนใจและเคลือบแคลงสงสัยของคนไทยทั้งประเทศ พรรคเพื่อไทยได้นำเรื่องนี้มาเปิดเผยในสภาผู้แทนราษฎรแห่งนี้อย่างน้อยสามครั้งค่ะ ครั้งแรกโดยท่านสสสุทินคลังแสงประธานวิปพรรคร่วมฝ่ายค้าน ครั้งที่สองโดยสสนายแพทย์ชลน่านศรีแก้ว หัวหน้าพรรคเพื่อไทย และปัจจุบันเป็นผู้นำฝ่ายค้านในสภาผู้แทนราษฎร และครั้งที่สามโดยดิฉันจิราพรสินธุไพร สสร้อยเอ็ด ปรากฏว่าแม้มีการอภิปรายถึงสามครั้งสามครา และตั้งคำถามในหลายประเด็นต่อพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาในฐานะหัวหน้าคสช.ในขณะนั้น แต่ทุกครั้งที่พลเอกประยุทธ์ลุกขึ้นมาตอบคำถามค่ะ ท่านตอบไม่เคยตรงคำถาม และยังมีการปกปิดเป็นความลับ ทำให้ยิ่งสลับซับซ้อน กลายเป็นคดีระหว่างประเทศที่ดำมืดค่ะ มีแนวโน้มที่จะเกิดความเสียหายอย่างร้ายแรงต่อประเทศไทย ทำให้วันนี้ค่ะดิฉันต้อง มาลุกอภิปรายเป็นครั้งที่สี่ เรื่องในในการอภิปรายตามมาตราหนึ่งห้าสองในวันนี้ค่ะดิฉันจะซักถามทุกประเด็นที่ประชาชนอยากรู้ และขอให้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี ในฐานะผู้รับผิดชอบและเกี่ยวข้องโดยตรง ที่ได้ลั่นวาจาว่าพร้อมตอบทุกคำถาม ได้มาตอบคำถามด้วยตัวเอง ไม่ต้องไปมอบใครมาถามมาตอบแทนค่ะ เมื่อวานนี้ค่ะดิฉันได้ฟังท่านนายกตอบคำถามสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร ทำให้ดิฉันเพิ่งทราบว่าพลเอกประยุทธ์นอกจากจะหลงในอำนาจแล้วก็ยังหลงตัวเองอีกค่ะ กล้าที่จะเอาตัวเองไปเปรียบกับพระรามในวรรณคดีไทย ซึ่งดิฉันคิดว่าพลเอกประยุทธ์ก็คงจะเชื่ออย่างนั้นจริงๆค่ะ เพราะว่าพระรามมีลูกสมุนเป็นลิงค่ะ ลิงก็ต้องเลี้ยงด้วยกล้วยค่ะ สถานการณ์อาจจะคล้ายๆกับที่พลเอกประยุทธ์เผชิญอยู่ จึงเอาตัวเองไปเปรียบเทียบแบบนั้น ท่านประธานที่เคารพค่ะ ประเด็นแรกที่ดิฉันอยากจะซักถามในวันนี้ก็คือว่าที่ผ่านมาค่ะ คดีเหมืองทองอัคราถูกเลื่อนการออกคำชี้ขาดอย่างน้อยสามครั้ง และครั้งล่าสุดค่ะ เดิมมีกำหนดออกคำชี้ขาดวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า แต่กลับถูกเลื่อนไปอีก ครั้งนี้เป็นการเลื่อนแบบไม่มีกำหนดค่ะ สรุปว่าในช่วงสองปีที่ผ่านมา มีการเลื่อนออกคำชี้ขาดไม่ต่ำกว่าสี่ครั้ง ดังนั้นคำถามแรกที่ดิฉันจะขอถามผ่านท่านประธานไปยังพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาก็คือ การเลื่อนในแต่ละครั้งใครเป็นคนขอเลื่อน เลื่อนเพราะอะไร เลื่อนไปแล้วใครได้ประโยชน์หรือใครเสียประโยชน์ เพราะมีข้อสังเกตว่าทุกครั้งที่มีการเลื่อนอ่านคำชี้ขาด หลังจากนั้นไม่นานค่ะ ประเทศไทยก็จะทยอยคืนสิทธิ์ในการทำเหมือง เพิ่มพื้นที่สำรวจแร่ทองคำและให้สิทธิ์อื่นๆเกือบทุกครั้ง ประเด็นต่อมาค่ะ ตั้งแต่ราชอาณาจักรไทยถูกบริษัท Kingsgate ฟ้องร้อง รัฐบาลไทยไม่เคยรายงานและชี้แจงกับประชาชนผู้เสียภาษีผู้เป็นเจ้าของแผ่นดินผืนนี้เลยว่าบริษัท Kingsgate ฟ้องร้องประเทศไทยในประเด็นใดบ้าง และเรียกร้องค่าเสียหายรวมเป็นจำนวนทั้งหมดเท่าไหร่ ดิฉันจึงต้องไปเทียบเคียงกับกรณีเหมืองทองอัคระเหมืองทองของประเทศเวเนซุเอลาค่ะ ซึ่งมีความคล้ายคลึงกันก็ประเมินได้ว่าถ้าแพ้คดีประเทศไทยต้องจ่ายขั้นต่ำอยู่ที่ประมาณ สามหมื่น ล้านบาท ซึ่งพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาออกมาชี้แจงว่าตัวเลขดังกล่าวเป็นเพียงการคาดการณ์ไปเอง ดิฉันก็จะถามกลับค่ะว่าถ้าบอกเป็นการคาดเดาไปเอง แล้วทำไมพลเอกประยุทธ์จึงไม่กล้าบอกความจริงกับประชาชนว่าสรุปแล้วบริษัท Kingsgate เรียกร้องค่าเสียหายเท่าไหร่อะไรบ้าง หรือที่ไม่ยอมเปิดปากพูดเพราะรู้ว่าจริงๆแล้วค่าเสียหายมันมากมายมหาศาลกว่าที่ดิฉันได้อภิปรายเอาไว้ ท่านประธานที่เคารพค่ะ ที่ดิฉันถามไปไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเลื่อนออกคำชี้ขาดหรือเรื่องการฟ้องร้องนั้น อย่ามาอ้างว่าตอบไม่ได้เพราะเป็นความลับที่อนุญาโตตุลาการไม่ให้เปิดเผย เพราะถ้าเราไปดูในแถลงการของบริษัท Kingsgate ค่ะ ที่แจ้งต่อตลาดหลักทรัพย์ประเทศออสเตรเลียเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด บอกว่า อนุญาโตตุลาการมีคำสั่งให้กระบวนการพิจารณาเป็นความลับ เว้นแต่การเปิดเผยนั้นเป็นไปตามการทำหน้าที่ตามกฎหมาย ท่านประธานที่เคารพคะแสดงว่าที่ผ่านมาถ้าเป็นการทำหน้าที่ตามกฎหมาย ก็ให้สามารถเปิดเผยข้อมูลได้ค่ะ บริษัท Kingsgate มีหน้าที่ต้องแจ้งต่อหน่วยงานกำกับหลักทรัพย์ ตลาดหลักทรัพย์ของออสเตรเลีย มีหน้าที่ต้องรายงานผู้ลงทุน ซึ่งตั้งแต่เรื่องเข้าสู่ชั้นอนุญาโตตุลาการค่ะ บริษัท Kingsgate ได้ทำรายงานแจ้งความคืบหน้าคดีกับผู้ถือหุ้นของบริษัทมาโดยตลอด นี่ขนาดเป็นบริษัทเอกชนนะคะ เขายังทำหน้าที่รายงานให้ผู้มีส่วนได้เสียได้ทราบ แต่สำหรับประเทศไทยประชาชนทั้งประเทศที่เป็นผู้ที่ไม่มีส่วนได้มีแต่ส่วนเสียจากคดีนี้ค่ะ เขาอยากทราบแต่รัฐบาลกลับเลือกที่จะปกปิดเป็นความลับมาโดยตลอด และที่สำคัญค่ะ การตอบคำถามสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร ซึ่งเป็นอำนาจเป็นตัวแทนอำนาจนิติบัญญัติที่มาจากประชาชน นอกจากนี้ค่ะ การที่อนุญาโตตุลาการระหว่างประเทศมีคำสั่งให้กระบวนการพิจารณาความลับ คำเป็นความลับเนี่ยค่ะ คำว่ากระบวนการพิจารณาหมายถึงการระหว่างการไต่สวน การสืบพยานหลักฐาน ซึ่งเป็นกระบวนการก่อนออกคำชี้ขาดค่ะ แต่กระบวนการเหล่านั้นได้เสร็จสิ้นลงตั้งแต่วันที่ สิบสอง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ตอนนี้อนุญาโตตุลาการพร้อมอ่านคำชี้ขาดแล้วค่ะ แต่ว่ามีการขอเลื่อนออกไปเรื่อยๆ ดังนั้น แม้กระทั่งในระหว่างการไต่สวน อนุญาโตตุลาการยังมีข้อยกเว้นให้สามารถเปิดเผยข้อมูลได้ และยิ่งตอนนี้กระบวนการอนุญาโตตุลาการได้จบไปแล้วค่ะพลเอกประยุทธ์จะต้องตอบทุกคำถามไม่สามารถมาบ่ายเบี่ยงหลีกเลี่ยงโดยอ้างว่าเป็นความลับได้อีกต่อไป ยิ่งไปกว่านั้นค่ะในระยะหลังมาค่ะประเทศที่ มีอารยะเป็นประเทศที่พัฒนาแล้วเวลามีคดีพิพาทระหว่างรัฐกับนักลงทุนซึ่งเกี่ยวกับประโยชน์สาธารณะจะมีการเปิดเผยข้อมูลเพื่อประโยชน์สาธารณะเท่าที่จำเป็น เพื่อความโปร่งใสบางประเทศถึงกับมีการถ่ายทอดสดกระบวนการไต่สวนในชั้นอนุญาโตตุลาการให้สาธารณชนสามารถติดตามได้ด้วยซ้ำ อย่าลืมว่าคนที่ใช้มาตรา สี่สิบสี่ คือพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาหัวหน้าคณะรัฐประหารแต่เวลาที่เขาฟ้องค่ะบริษัท Kingsgate ไม่ได้ฟ้องพลเอกประยุทธ์นะคะแต่ฟ้องประเทศไทยนั่นหมายถึงฟ้องคนไทยทุกคน สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรทุกท่านที่นั่งอยู่ที่นี่รวมถึงท่านประธานทุกคนตกเป็นจำเลยร่วมกันค่ะทั้งๆที่ไม่ได้รู้เรื่องอะไรด้วยแล้วทำไมเจ้าของภาษีเจ้าของงบประมาณแผ่นดินเจ้าของผืนแผ่นดินประเทศไทยนี้จะรู้ไม่ได้คะว่าเขาฟ้องตัวเองเรื่องอะไรและต้องจ่ายเป็นจำนวนเท่าไหร่ ท่านประธานที่เคารพค่ะหากพิจารณาจากกฎของอังไซทรัลซึ่งเป็นกฎที่คณะอนุญาโตตุลาการใช้ในการตัดสินคดีคาดว่าผลจากการตัดสินสามารถออกได้เป็นสามแนวทางก็คือ แนวทางที่หนึ่งค่ะยุติกระบวนการอนุญาโตตุลาการตามที่คู่กรณีทั้งสองฝ่ายร้องขอพูดง่ายๆก็คือทั้งสองฝ่ายประนีประนอมยอมความกันจนนำไปสู่การถอนฟ้อง ซึ่งอนุญาโตตุลาการค่ะจะไม่มีคำชี้ขาดออกมาว่าฝ่ายใดถูกหรือผิดแต่จะนำข้อตกลงประนีประนอมยอมความนั้นมาบันทึกไว้หากฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งไม่ปฏิบัติตามก็จะสามารถนำไปใช้บังคับคดีได้แนวทางที่สองก็คือออกคำชี้ขาดแค่ข้อพิพาทในบางส่วนบางประเด็นแล้วเก็บข้อพิพาทที่เหลือไว้ ชี้ขาดในภายหลังซึ่งหากออกมาในลักษณะนี้จะกลายเป็นว่าข้อพิพาทที่เหลือก็จะเป็นภาระของรัฐบาลต่อไป และแนวทางที่สามก็คือออกคำชี้ขาดข้อพิพาททั้งหมดตัดสินเด็ดขาดว่าใครถูกใครผิด คำถามที่ดิฉันได้เคยถามเมื่อคราวอภิปรายไม่ไว้วางใจปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะแต่พลเอกประยุทธ์ยังไม่เคยตอบวันนี้ดิฉันจะขอถามอีกครั้งว่า สรุปแล้วรัฐบาลพลเอกประยุทธ์กับ Kingsgate จะขอยกเลิกกระบวนการอนุญาโตตุลาการและจะเดินหน้าเจรจากันหรือจะเลือกที่จะไม่เจรจาแต่จะสู้คดีกันจนถึงที่สุด ท่านประธานที่เคารพค่ะถ้าสมมุติประเทศไทยเลือกที่จะสู้คดีจนถึงที่สุดซึ่งดิฉันให้เคยให้ข้อมูลไว้เมื่อตอนอภิปรายไม่ไว้วางใจช่วงต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ว่า ไทยมีโอกาสแพ้คดีสูงมากค่ะและไม่ว่าอย่างไรก็ต้องจ่ายสิ่งที่เขาเรียกว่าค่าโง่ ไม่ว่าจะเป็นในรูปแบบเงินทองคำหรือเป็นในรูปแบบทรัพยากรประเทศ ซึ่งปรากฏว่าตรงกันกับแถลงการของบริษัท Kingsgate ที่ต้องแจ้งต่อตลาดหลักทรัพย์เมื่อวันที่ ยี่สิบสาม กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ ระบุว่า Kingsgate ยืนยันว่ามีโอกาสที่จะได้ผลลัพธ์ ที่ประสบความสำเร็จจากคณะอนุญาโตตุลาการ ขอสไลด์ถัดไปนะคะ ค่ะในรายงานนี้บอกว่า Kingsgate ยืนยันว่ามีโอกาสที่จะได้ผลลัพธ์ที่ประสบความสำเร็จจากชั้นอนุญาโตตุลาการ หากการเจรจากับประเทศไทยไม่สามารถสรุปผลสำเร็จได้ ท่านประธานที่เคารพครับประโยคนี้หมายความว่าหากการเจรจาประนีประนอมยอมความ ระหว่างไทยกับ Kingsgate ไม่ประสบความสำเร็จ ทางฝั่ง Kingsgate ค่ะมั่นใจว่าถ้ามีการตัดสินชี้ขาดออกมา Kingsgate จะเป็นฝ่ายชนะคดีอย่างแน่นอน ซึ่งข้อมูลนี้ตรงกันกับที่ดิฉันได้เคยอภิปรายไว้ ถ้ามีคำชี้ขาดออกมาว่าไทยแพ้คดี คำถามที่พี่น้องประชาชนทั้งประเทศอยากทราบคำตอบที่สุดก็คือว่า คนที่ต้องรับผิดชอบคือ ประยุทธ์หรือประเทศค่ะ พลเอกประยุทธ์ที่เคยประกาศ ว่าจะรับผิดชอบเองนั้นจะควักเงินในกระเป๋าตัวเองจ่าย หรือจะเอางบประมาณแผ่นดินของไทยไปจ่าย เพราะแค่ค่าทนายต่อสู้คดี เจ็ดร้อย กว่าล้านบาท ก็ใช้งบประมาณแผ่นดินไปสู้คดีค่ะ ช่วยตอบชัดๆ ให้สภาแห่งนี้ได้ทราบหน่อยค่ะ ประชาชนทั้งประเทศเห็นพฤติกรรมที่ผ่านมาของพลเอกประยุทธ์แล้วไม่สบายใจ ท่านประธานที่เคารพค่ะ ประเด็นที่สี่ค่ะ ดิฉันขอให้พลเอกประยุทธ์ชี้แจงชี้แจงต่อสภาแห่งนี้อย่างตรงไปตรงมาว่าการเปิดทางให้บริษัท Kingsgate นำผงเงินผงทองคำที่ถูกอายัดไว้ออกไปขาย การให้สิทธิ์สำรวจแร่เกือบ สี่แสน ไร่ การให้สิทธิ์ต่อประทานบัตร สี่แปลง เป็นส่วนหนึ่งของการเจรจาประนีประนอมยอมความหรือไม่ ถ้าตอบว่าทั้งหมดที่ให้ไปนี้ไม่ใช่ส่วนหนึ่งของการประนีประนอมยอมความ แล้วทำไมการฟ้องร้องกันยังไม่ยุติ ยังไม่ได้มีการชี้ขาดว่าใครถูกใครผิด คดียังไม่ถึงที่สุดค่ะ รัฐบาลไทยก็ดันไปเปิดเหมืองให้เขาทำต่อแล้ว และนอกจากจะได้สิทธิ์ทำเหมืองเดิมแล้ว ไทยที่ตกเป็นจำเลยของบริษัท Kingsgate ยังให้สิทธิ์ในการสำรวจแร่เพื่อทำเหมืองเพิ่มอีกเกือบ สี่แสน ไร่ และคาดว่าที่รออนุญาตอยู่อีกประมาณเกือบ หกแสน ไร่ ก็คงจะอนุมัติเพิ่มเติมอีกแน่นอน มันเป็นไปได้อย่างไรคะที่คดีพิพาทในเหมืองเดิมที่มีพื้นที่เพียง สามพัน กว่าไร่ ยังไม่ยุติ ตอนนี้นอกจากจะได้สิทธิ์พื้นที่เดิมคืนค่ะ ยังได้สิทธิ์ใหม่เพิ่มเติม เท่ากับว่าต้องใช้สมบัติชาติเฉียด หนึ่ง ล้านไร่ เพื่อสังเวยค่าโง่ของการใช้มาตรา สี่สิบสี่ สั่งปิดเหมืองทองอัครา มันเป็นไปได้อย่างไรคะ พลเอกประยุทธ์ช่วยตอบคำถามนี้ให้ชัดๆหน่อยค่ะ ถ้ายังยืนยันว่าการให้รายการข้างต้นเป็นการให้ตามกฎหมายปกติไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับการเจรจาประนีประนอมยอมความคำถามต่อมาก็คือแล้วที่รัฐบาลพลเอกประยุทธ์รวมถึงหน่วยงานราชการที่เกี่ยวข้องออกมาให้ข่าวว่าการเจรจาประนีประนอมกับบริษัท Kingsgate มีแนวโน้มที่จะจบลงด้วยดีนั้นสรุปแล้วไทยให้อะไรเขาคะเขาถึงจะยอมประนีประนอมยอมความด้วย มันไม่มีในโลกค่ะที่โจทก์จะยอมประนีประนอมยอมความแล้วก็ถอนฟ้องฟรีๆโดยที่ไม่ได้ประโยชน์ที่คุ้มค่ากลับไปเลย ท่านประธานที่เคารพค่ะ คำถามที่ถามว่ารายการเหล่านั้นเป็นข้อแลกเปลี่ยนในการเจรจาประนีประนอมยอมความระหว่างไทยกับ Kingsgate หรือไม่มีคำตอบอยู่ในแถลงการต่อตลาดหลักทรัพย์ออสเตรเลียของ Kingsgate นะคะเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะขออนุญาตขึ้นสไลด์ค่ะ ในแถลงการนะคะของบริษัท Kingsgate ค่ะ แปลเป็นภาษาไทยค่ะระบุว่า Kingsgate และ รัฐบาลไทยได้ร่วมกันร้องขอให้คณะอนุญาโตตุลาการชะลอคำชี้ขาดไปจนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เพื่อขยายเวลาสั้นๆให้ทั้งสองฝ่ายได้เจรจาหาข้อยุติข้อพิพาทร่วมกันและ Kingsgate ได้เจรจากับรัฐบาลไทยเพื่อพิจารณาข้อตกลงซึ่งจะต้องทำตามขั้นตอนมีทั้งหมด สิบเอ็ด รายการ ชัดเจนนะคะว่ามีการเจรจาประนีประนอมยอมความกันแล้วก็ยังระบุรายการที่เจรจามาอีก สิบเอ็ด รายการค่ะยกตัวอย่างเช่นค่ะ การให้ใบอนุญาตและคำขอใบอนุญาตที่จำเป็นในการดำเนินการเหมืองทองคำชาตรี การต่ออายุการอนุมัติคำขอใบอนุญาตการสำรวจที่สำคัญ การให้สิทธิ์และการลดหย่อนภาษีจากสำนักงานคณะกรรมการส่งเสริมการลงทุนหรือ บี โอ ไอ การเข้าถึงเงินทุนเพื่อการพัฒนาสำหรับการปรับปรุงการขยายเหมืองการพัฒนาโรงงานผลิตทองคำในท้องถิ่นของไทยที่ได้รับการรับรองระดับสากล การสนับสนุนจากรัฐบาลไทยในการนำบริษัทอัคราเข้าจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย การแก้ไขปัญหาทางกฎหมายในท้องถิ่นที่ค้างอยู่ทั้งหมด นี่คือรายการที่ Kingsgate ระบุว่ากำลังเจรจาต่อรองอยู่กับประเทศไทยค่ะเอกสารที่ดิฉันได้แสดงต่อสภาเป็นเอกสารที่บริษัท Kingsgate มีอยู่ในเว็บไซต์นะคะถ้าท่านว่างสามารถเข้าเว็บไซต์ Kingsgate เข้าไป search ดูได้เลยค่ะ ท่านประธานที่เคารพค่ะ จากข้อมูลแถลงการของบริษัท Kingsgate ที่ดิฉันเพิ่งกล่าวไปเมื่อสักครู่นี้ค่ะ ชัดเจนว่าที่ผ่านมาค่ะการที่ไทยให้ผลประโยชน์และคืนสิทธิ์ต่างๆกับบริษัท Kingsgate เป็นข้อต่อรองในการเจรจาประนีประนอมยอมความค่ะ ซึ่งยังคงเป็นข้อมูลที่ตรงกันกับที่ดิฉันได้เคยอภิปรายไม่ไว้วางใจเมื่อปี สองพันห้าร้อยห หกสิบสี่ พลเอกประยุทธ์ค่ะ คืนเหมืองให้กับต่างชาติแต่ไม่ยอมคืนอำนาจให้กับประชาชนหลงมัวเมาอยู่ในอำนาจจนบ้านเมืองจะพังไปข้างหน้าสรุปปิดเหมืองไปแล้วประเทศเสียหายไปแล้วก็ต้องมาคืนสิทธิ์ให้เขาอยู่ดีกลายเป็นว่าสิ่งที่ประเทศไทยต้องเสียให้กับบริษัท Kingsgate จากการประนีประนอมยอมความครั้งนี้มันอาจมหาศาลมากกว่าเม็ดเงินและทองคำที่ต้องชดใช้ในกรณีที่แพ้คดีเสียอีก นอกจากนี้ค่ะถ้าเข้าไปดูในรายละเอียดจะพบว่าการให้อาชญาบัตรพิเศษสำรวจแร่จำนวนเกือบ สี่แสน ไร่และการให้ประทานบัตรทำเหมืองนั้นเกี่ยวข้องกับกฎหมายหลายฉบับโดยเฉพาะพระราชบัญญัติเหมืองแร่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ซึ่งดิฉันอยากให้ท่านประธานค่ะได้ดูบทบัญญัติมาตราที่ สิบเจ็ด วรรคสี่ค่ะ วางหลักไว้ว่าพื้นที่ที่จะกำหนดให้เป็นเขตแหล่งแร่เพื่อการทำเหมืองต้องไม่ใช่พื้นที่ในเขตอุทยานแห่งชาติตามกฎหมายว่าด้วยอุทยานแห่งชาติเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าตามกฎหมายว่าด้วยการสงวนและคุ้มครองสัตว์ป่าเขตพื้นที่ที่มีกฎหมายห้ามการเข้าใช้ประโยชน์โดยเด็ดขาดพื้นที่เขตปลอดภัยและความมั่นคงแห่งชาติหรือพื้นที่แหล่งต้นน้ำหรือป่าน้ำซับซึม ท่านประธานที่เคารพค่ะในพรบเหมืองแร่ สองพันห้าร้อยหกสิบ ฉบับนี้ค่ะกำหนดให้ต้องทำแผนแม่บทการบริหารจัดการแร่และกำหนดเขตแหล่งแร่เพื่อการทำเหมือง กฎหมายข้อนี้กำลังบอกว่าหลังมีพรบเหมืองแร่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ฉบับนี้จะต้องมีการกำหนดเขตเหมืองแร่ค่ะโดยต้องเอาพื้นที่ในประเทศไทยทั้งหมดมากางเพื่อกำหนดว่าพื้นที่ใดเป็นเขตที่ทำเหมืองแร่ได้บ้าง แต่ปรากฏว่าผ่านมาเกือบ ห้า ปีค่ะตั้งแต่พระราชบัญญัติฉบับนี้มีผลใช้บังคับจนถึงตอนนี้ ประเทศไทยยังไม่ได้มีการประกาศเขตเหมืองแร่ค่ะแต่ตอนนี้มีการเปิดทางให้สำรวจแร่จำนวนเกือบ สี่แสน ไร่และต่ออายุประทานบัตรทำเหมืองให้กับบริษัทอัครา คำถามคือแล้วจะรู้ได้อย่างไรว่าพื้นที่ที่มีการอนุมัติไปมีอาณาเขตที่ไปทับซ้อนกับเขตอุทยานแห่งชาติเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าพื้นที่แหล่งต้นน้ำหรือป่าน้ำซับซึมหรือไม่ ท่านประธานที่เคารพค่ะที่สำคัญค่ะ ในพื้นที่อีกราว หกแสน ไร่ที่บริษัท Kingsgate ได้ทำเรื่องขอประทานบัตรทำเหมืองและขออาชญาบัตรพิเศษสำรวจแร่ค้างไว้เป็นพื้นที่ที่มีแหล่งทองคำชื่อแหล่งสุวรรณและแหล่งโชคดีค่ะทั้งสองแหล่งนี้ค่ะมีพื้นที่รวมกันกว่า สามหมื่นหนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ ไร่อยู่ห่างจากแหล่งชาตรีไปทางเหนือประมาณ สิบถึงสามสิบ กิโลเมตรคาดว่าอยู่ในเขตอำเภอเนินมะปรางจังหวัดพิษณุโลกและปรากฏว่าแหล่งทองคำทั้งสองแห่งนี้ค่ะมีพื้นที่ทับซ้อนกันกับเขตอุทยานแห่งชาติทุ่งแสลงหลวงและป่าสงวนแห่งชาติป่าลุ่มน้ำวังทองฝั่งซ้ายค่ะ คำถามก็คือว่ากฎหมายบอกว่าไม่ให้ทำเหมืองแร่ในเขตอุทยานแห่งชาติแต่ Kingsgate เขาขอมาค่ะแล้วพลเอกประยุทธ์จะยกพื้นที่ในเขตอุทยานแห่งชาติทุ่งแสลงหลวงและป่าสงวนแห่งชาติให้กับ Kingsgate ใช้สำรวจแร่ทองคำทำเหมืองแร่ทองคำหรือไม่ ท่านประธานที่เคารพค่ะที่ผ่านมามีความพยายามในการดึงเวลาค่ะแล้วรัฐบาลก็ค่อยๆแร่เนื้อเถือแผ่นดินให้กับบริษัท Kingsgate ไปเรื่อยๆ ถ้ารอบนี้ยอมยกพื้นที่อุทยานแห่งชาติกับป่าสงวนให้อีกพลเอกประยุทธ์จะเป็นคนที่ทำให้คำว่าเวลาเป็นเงินเป็นทองเป็นรูปธรรมขึ้นมาทันทีค่ะ แต่คำนี้ต้องใช้กับ Kingsgate เท่านั้นนะคะเพราะยิ่งทอดเวลาออกไปนาน Kingsgate ก็ยิ่งได้ค่ะได้สำรวจทองบ้างได้ประทานบัตรทำเหมืองทองบ้างได้ขุดทองบ้างแต่สำหรับประเทศไทยมีแต่เสียกับเสียค่ะ ยิ่งไปกว่านั้นค่ะรายการข้อตกลงที่มีการนำมาเจรจาประนีประนอมยอมความกันนั้นอยู่เหนือนอกข้อพิพาทค่ะ ซึ่งการประนีประนอมยอมความเป็นเรื่องปกติที่ เกิดขึ้นได้แต่การเจรจาประนีประนอมยอมความในประเด็นที่ไม่อยู่ในข้อพิพาทเป็นเรื่องผิดปกติค่ะ ท่านประธานที่เคารพค่ะข้อพิพาทระหว่างบริษัท Kingsgate กับราชอาณาจักรไทย จุดศูนย์กลางของปัญหาเป็นเรื่องของการที่พลเอกประยุทธ์ใช้อำนาจตามมาตรา สี่สิบสี่ ออกคำสั่งให้ระงับการทำเหมืองแร่ทองคำของบริษัทอัคราซึ่ง Kingsgate ฟ้องร้องว่าการกระทำนี้เป็นการโอนกิจการมาเป็นของรัฐโดยไม่ชอบด้วยกฎหมายหรือที่เขาบอกว่า unlawful expropriation ซึ่งขัดต่อความตกลงเขตเสรีการค้าไทยออสเตรเลียหรือ ทาฟตา มาตรา เก้าร้อยสิบสอง Kingsgate จึงได้นำเรื่องนี้ขึ้นสู่ชั้นอนุญาโตตุลาการ ดังนั้นข้อพิพาทที่เกิดขึ้นค่ะจึงเป็นเรื่องของการใช้มาตรา สี่สิบสี่ ไปปิดเหมือง Kingsgate เห็นว่าขัดต่อความตกลงทาฟตาเขาก็จึงได้ฟ้องร้องซึ่งไม่ได้เกี่ยวข้องกับข้อตกลงทั้ง สิบเอ็ด รายการที่ไทยกับ Kingsgate ต่อรองกันอยู่ ท่านประธานที่เคารพคะซึ่งถ้าดูในพระราชบัญญัติอนุญาโตตุลาการพศ สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า มาตราที่สามวงเล็บสี่ค่ะระบุว่า ถ้าพิสูจน์ได้ว่าอนุญาโตตุลาการออกคำชี้ขาดและมีการตัดสินชี้ขาดในประเด็นที่เกินกว่าข้อพิพาทส่วนที่ชี้ขาดเกินมานั้นค่ะไม่สามารถใช้บังคับกับศาลไทยได้ ดังนั้นถ้ามีการนำข้อตกลงทั้ง สิบเอ็ด รายการที่มีการเจรจาไปใส่ในคำชี้ขาดส่วน สิบเอ็ด รายการนั้นจะกลายเป็นโมฆะหรือถูกยกเลิกทันทีซึ่งเป็นไปตามพระราชบัญญัติอนุญาโตตุลาการมาตรา สี่สิบสาม วงเล็บสี่ และอนุสัญญานิวยอร์ก แต่ถ้าไทยกับ Kingsgate ค่ะมีการประนีประนอมยอมความจนนำไปสู่การถอนฟ้องและอนุญาโตตุลาการไม่ได้มีคำชี้ขาดออกมามีเพียงบันทึก ข้อตกลงประนีประนอมยอมความของทั้งสองของทั้งสองฝ่ายไว้โดยที่ไม่ได้มีความเห็นของอนุญาโตตุลาการประกอบ คำถามที่สำคัญที่สุดก็คือ รายการต่างๆที่มีการเจรจาแลกเปลี่ยนกันนั้นมัน due process หรือมันทำถูกต้องตามกฎหมายในประเทศของไทยหรือไม่ ทุกรายการที่เป็นข้อตกลงในการเจรจาประนีประนอมยอมความทำตามกระบวนการกฎหมายไทยหรือไม่ ถ้าพิสูจน์ได้ว่าเป็นการเจรจาข้อตกลงกันโดยที่รัฐบาลไทยกับ Kingsgate รู้แก่ใจว่า ทำการดำเนินการไม่ถูกต้องตามกฎหมาย การกระทำนี้ค่ะจะเข้าข่ายเป็นการสมคบคิดในการฉ้อฉลร่วมกันทำผิดต่อกฎหมายอีกประเทศหนึ่งขัดต่ออนุสัญญาสหประชาชาติว่าด้วยการต่อต้านการทุจริต ซึ่งออสเตรเลียและประเทศไทยเป็นภาคีอยู่และเรื่องนี้ท่านจะต้องถูกตรวจสอบอย่างเข้มข้นและถึงที่สุด และถ้าสมมุติสุดท้ายมีการถอนฟ้องจริงค่ะ อนุญาโตตุลาการไม่ได้ออกคำชี้ขาดออกมาอย่าลืมว่ายังมีบริษัทซูริก Australian Insurance นะคะซึ่งเป็นบริษัทประกันภัยที่ศาลเมืองนิวเซาท์เวลส์ได้พิพากษาให้จ่ายค่าประกันความเสี่ยงทางการเมืองให้กับบริษัท Kingsgate จากกรณีที่พลเอกประยุทธ์ใช้มาตรา สี่สิบสี่ ปิดเหมืองทองอัคราและบริษัทประกันภัยแห่งนี้ก็ถือเป็นโจทก์ร่วมกับ Kingsgate ค่ะเขาขอเขารอคำชี้ขาดอยู่ค่ะซึ่งการที่ไม่ออกคำชี้ขาดไม่ได้ตัดสิทธิ์บริษัท Zurich Insurance ผู้ถือหุ้นผู้มีส่วนได้ส่วนเสียที่จะเข้าไปร้องสอดได้อีกนะคะสุดท้ายคดีนี้ที่พลเอกประยุทธ์คิดว่าจะสามารถประนีประนอมยอมความจนถอนฟ้องได้นั้น ก็ไม่จบอยู่ดีค่ะ ท่านประธานที่เคารพคะการพยายามเจรจาประนีประนอมยอมความโดยเอาแผ่นดินเอาทรัพย์สินทรัพย์สมบัติชาติไปประเคนให้กับบริษัทเอกชนต่างชาติเพื่อไม่ให้ตัวเองต้องเสียเป็นตัวเงินเป็นทองคำ เพื่อชดใช้ความผิดแทนพลเอกประยุทธ์ อันนี้ว่าเลวร้ายแล้วนะคะแต่ที่ลึกไปกว่านั้นก็คือ ที่มีการเจรจาประนีประนอมยอมความเพื่อนำไปสู่การถอนฟ้องเพราะพลเอกประยุทธ์ไม่อยากให้มีการตัดสินมาตรา สี่สิบสี่ ใช่หรือไม่ เพราะถ้าคณะอนุญาโตตุลาการพิเศษค่ะออกคำชี้ขาดออกมาเขาจะต้องตัดสินประเด็นข้อพิพาทนั่นก็คือต้องตัดสินว่าการใช้มาตรา สี่สิบสี่ ของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาหัวหน้าคสช.ในขณะนั้น ว่าขัดต่อความตกลงทาฟตาหรือไม่ อนุญาโตตุลาการค่ะจะต้องชี้สถานะทางกฎหมายของมาตรา สี่สิบสี่ ซึ่งคงไม่มีอภินิหารทางกฎหมายใดในโลกนี้ที่จะทำให้การใช้มาตรา สี่สิบสี่ เป็นสิ่งที่ถูกต้องชอบธรรมในเวทีสากลโลก เพราะมาตรา สี่สิบสี่ ค่ะเป็นกฎหมายเถื่อน เป็นกฎหมายที่กำหนดโทษทางอาญาที่ไม่ผ่านรัฐสภา แต่ออกโดยคณะรัฐประหารที่ไม่ได้มาจากการเลือกตั้งของประชาชนแล้วคณะอนุญาโตตุลาการเขาจะกล้ารับรองความมหัศจรรย์ของกฎหมายเถื่อนนี้หรือคะ ท่านประธานที่เคารพคะถ้าคณะอนุญาโตตุลาการชี้สถานะของมาตรา สี่สิบสี่ ว่าไม่มีสถานะเป็นกฎหมาย มันจะกลายเป็นสึนามิที่สะเทือนไปถึงผู้ที่ออกและร่วมออกมาตรา สี่สิบสี่ ทั้งหมด นั่นก็คือพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาและคณะรัฐประหาร จากการตรวจสอบเบื้องต้นกับผู้เชี่ยวชาญด้านกฎหมายระหว่างประเทศหลายท่านค่ะให้ความเห็นตรงกันว่า พฤติการของพลเอกประยุทธ์และคณะรัฐประหารที่ได้ใช้มาตรา สี่สิบสี่ กระทำการต่อบริษัท Kingsgate ซึ่งเป็นบริษัทต่างชาติมีองค์ประกอบเข้าข่ายเป็น Organized Criminal Group หรือกลุ่มองค์กรอาชญากรรมค่ะ คำนี้อยู่ในนิยามตาม Article ที่สองของอนุสัญญาสหประชาชาติเพื่อต่อต้านอาชญากรรมข้ามชาติที่จัดตั้งในลักษณะองค์กร ดังนั้นค่ะการใช้มาตรา สี่สิบสี่ อาจจะทำให้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาถูกตีความเป็นองค์กรอาชญากรรมต้องกลายเป็นหัวหน้าคณะรัฐประหารของประเทศไทยคนแรกที่ต้องไปขึ้นศาลอาญาระหว่างประเทศ เพราะเหตุนี้ใช่หรือไม่คะพลเอกประยุทธ์ถึงพยายามเจรจาให้เขาถอนฟ้องเพราะว่าถ้าถูกตัดสินว่าการใช้มาตรา สี่สิบสี่ เป็นสิ่งที่ผิดมันจะกลายเป็น after shock ค่ะที่สะเทือนพลเอกประยุทธ์และคณะรัฐประหารทั้งหมด ท่านประธานที่เคารพค่ะ การที่พลเอกประยุทธ์ตัดสินใจใช้มาตรา สี่สิบสี่ ถือเป็นการตัดสินใจที่ผิดพลาดมหันต์ไปรอบหนึ่งค่ะ และยังพยายามจะเจรจาเอาทรัพย์สินเอาประเทศไปประกันตัวเองออกจากคดี ถ้าไทยมีการเจรจาประนีประนอมยอมความกับ Kingsgate ที่ไม่เป็นไปตามขั้นตอนของกฎหมายอีก มันจะกลายเป็นความผิดพลาดร้ายแรงซ้ำสองของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาและจะสร้างปัญหาสร้างภาระให้กับประเทศนี้ เพิ่มไม่มีที่สิ้นสุดค่ะ ดังนั้นที่ฉันเรียนว่าประเทศไทยต้องเผชิญกับชะตากรรมแบบนี้เพราะมีการทำรัฐประหารมีการใช้มาตรา สี่สิบสี่ และที่สำคัญเพราะมีนายกรัฐมนตรีชื่อพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา หากวันนี้ค่ะ เราไม่สามารถแสวงหาความจริงจากปากของพลเอกประยุทธ์ได้ ก็ขอให้ทุกคำถามที่ดิฉันได้ถามไปวันนี้ได้ประทับอยู่ในหัวใจของคนไทยทั้งประเทศ และขอให้ทุกท่านได้รับรู้ว่าพรรคเพื่อไทยจะไม่มีวันลืมเรื่องนี้ค่ะเราจะแสวงหาข้อเท็จจริงจากทุกช่องทางและจะติดตามจนถึงที่สุด เราจะนำความจริงนำข้อมูลมาตีแผ่ให้กับพี่น้องประชาชนได้รับทราบถึงเบื้องหลังของคดีนี้ ถ้าพบว่าการเจรจาประนีประนอมยอมความและข้อตกลงต่างๆที่พลเอกประยุทธ์ทำไว้มีพฤติกรรมที่ไม่สุจริต ข้อแนะนำเดียวของดิฉันที่อยากจะฝากไปถึงพลเอกประยุทธ์ในวันนี้ก็คือขอให้ท่านเตรียมทีมทนายความทั้งในประเทศและต่างประเทศไว้ให้ดีๆค่ะขอบคุณค่ะ